เคยเลี้ยงควายตัวแรกเลยตั้งแต่ คือเป็นควายของชลบุรีซื้อในราคาหลักพันนะ ก็ซื้อมาในราคาหลักพันแล้วก็ เลี้ยงมาเรื่อยๆแล้วมีวันหนึ่งก็ มีคนมาอยากได้ขอซื้อต่อ ก็คือก็ขายให้เขาไปก็ได้กำไร ครับก็เริ่มแรกเลยจากที่เราได้เข้ามาวงการควายก็เป็นตั้งแต่เด็กครับสมัยเด็กก็เป็นคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์อยู่แล้ว แล้วก็ ตอนเด็กเนี่ยก็คือต้นทุนเรายังไม่มี ก็เริ่มเลี้ยงจากเป็นควายสายเลือดของชลบุรีที่เด็กๆเคยเลี้ยงควายตัวแรกเลยตั้งแต่ คือเป็นควายของชลบุรีซื้อในราคาหลักพันนะ ก็ซื้อมาในราคาหลักพันแล้วก็ เลี้ยงมาเรื่อยๆแล้วมีวันหนึ่งก็ มีคนมาอยากได้ขอซื้อต่อ ก็คือก็ขายให้เขาไปก็ได้กำไร มาประมาณนี้แล้วก็ ค่อยๆซื้อค่อยๆพัฒนาเลี้ยงมาเรื่อยๆ แต่ละตัวที่ซื้อมาก็เหมือนกับเราก็ เป็นคนคัดมาแล้วแต่ก็เนื่องในต้นทุนเรายังไม่มีเราก็เอาแค่นี้พอก่อน ครับแล้วก็ ซื้อมา มีคนมาเลี้ยงไปสักระยะหนึ่งประมาณอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีคนมาขอซื้อต่อให้กำไรเราก็ขายไป แล้วก็เก็บเอาทุนตรงเนี้ยที่เราขายเนี่ย เพื่อไปซื้อตัวใหม่เพื่อให้ได้ของที่ สวยของที่เราชอบมาใหม่ ก็ทำอยู่อย่างเงี้ยในระยะเวลาหลายปีอยู่ครับที่แล้วก็จน เก็บทุนเก็บเงินได้อยู่ก้อนหนึ่ง ก็ เริ่มขยับซื้อมาซื้อราคาหลักแสน ก็ตอนนั้นก็คือซื้อเจ้า เพชรอนันต์หรือเพชรลำพูนะฮะคือตัวเดียวกันตอนนั้นซื้อในราคา 190,000 บาท ซื้อในราคา 190,000 บาทก็เลี้ยงอยู่ในระยะหนึ่งเหมือนกันแล้วก็เอาไปประกวดกับเขาโดยที่ว่าไม่รู้จักใครในสนามประกวดเลยไปคนเดียวไปในแบบมีพรรคพวกเราไป 2-3 คนคือไปที่แบบไม่รู้จักใครเลย ก็ไปประกวด แล้วก็ได้รางวัลกลับมา แล้วก็หลังจากนั้นก็ขายให้ พี่อ้วนอีซูซุหนองบัวไปในราคา 650,000 บาท ครับหลังจากนั้นมาก็เก็บเงินมาเรื่อยๆจนได้เป็นมีเงินก้อนมีอะไรก็พัฒนามาเรื่อยๆเก็บสะสมมา แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นควายตัวผู้ก็คือเจ้าเพิ่มโชค เจ้าเพิ่มโชคก็ซื้อมาในราคา 200,000 กว่าบาทครับแล้วก็ เลี้ยงอยู่ประมาณใช้เวลาเลี้ยงประมาณ1ปี ครับก็แบ่งต่อให้จนไปได้รางวัลได้แชมป์ได้อะไรก็แบ่งต่อให้เสี่ยน็อตเพชรก้านรงค์ในราคา1 ล้านบาท ครับแล้วก็เริ่มมีทุนเริ่มเยอะขึ้นเริ่มเก็บ เงินได้ก้อนใหญ่ขึ้น ตอนนี้เราก็เล็งแล้วครับ เล็งเพื่อจะหา ตัวที่มัน ง่ายๆเป็นควายที่เบอร์ต้นๆของควายงามคือเราเริ่มมีทุนละ ครับแล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง ก็คุยทาบทามกับ เสี่ยดำช่างทองฟาร์มกับเสี่ยน้องสิงห์ทองฟาร์มก็คืออยากได้เจ้าทองใบ ครับทองใบในยุคนั้นก็ถือว่าเป็นควายเบอร์ต้นๆของวงการควายงามเป็นควายที่ได้แชมป์ได้อะไรอยู่ ก็ ทาบทามซื้อ ขอแบ่งเจ้าทองใบครับ ก็แล้วก็ตกลงมีการซื้อขายกันในราคา2 ล้านบาท ก็ซื้อมาเลี้ยงได้สัก ปีหนึ่งประมาณปีกว่าๆ ก็นำไปประกวดไปเดินสนามก็ได้แชมป์ได้ถ้วยพระราชทาน แล้วสุดท้ายก็ มีพี่เอ๋นิรณีฟาร์มก็อยากได้ไปเป็นพ่อพันธุ์ที่ฟาร์ม ก็แบ่งต่อให้พี่เอ๋ไปในราคา 3,500,000 บาทครับ มันก็เริ่มจากที่ว่าเราไม่มีต้นทุน แล้วก็ใช้เวลาค่อยๆเก็บ ค่อยๆเก็บค่อยๆสะสมจนมีเงินก้อนหนึ่งแล้วก็มาซื้อมาลงทุนครับมันก็ต่อเป็นการต่อยอดมาเรื่อยๆหลังจากเจ้าทองใบแล้วก็ยังมี พอเปลี่ยนจากทองใบปุ๊บมาเป็นเจ้าทองสุก ทองสุกเนี่ยผมเป็นคนแรกที่ซื้อมาจากคอกในหัวเชษที่จังหวัดกระบี่ ครับตอนนั้นซื้อทองสุกน่าจะในราคา 150,000 บาทแล้วก็แบ่งต่อให้ พี่สมเกียรติ พี่สมเกียรติอยากได้ก็แบ่งต่อให้พี่สมเกียรติไป แล้วก็ ระยะเวลา10 เดือนครับก็ซื้อพี่สมเกียรติกลับมาในราคา 1,500,000 บาทครับ แล้วก็มาปั้นมาจน มีสนามประกวดเอาไปเดินสนามงานกระบือแห่งชาติที่จังหวัดสกลนคร ก็วันนั้นก็ได้แชมป์แล้วก็ได้แกรนด์แชมป์ถ้วยพระราชทานมา ครับใช้เวลาเลี้ยงประมาณ1ปี เจ้าทองสุกก็อยู่กับผมประมาณ1ปีครับ หลังจากนั้นก็แบ่งต่อให้ หมอพงษ์วิไลฟาร์มในราคา 6,500,000 บาทครับ ครับแล้วหลังจากนั้นมันก็มีตัวต่อยอดมาเรื่อยๆเรื่อยๆอีกหลายตัวครับที่เป็นพ่อพันธุ์ อย่างเจ้าก้าวไกลก็แบ่ง ในราคา 2,500,000 แล้วก็เจ้าทองพูน ก็แบ่งเสี่ยดำมา ในราคา 1,500,000 บาทนะ แล้วก็แบ่งต่อ มาเลี้ยงสักปีหนึ่งใช้เวลาเลี้ยงประมาณเนี้ยประมาณปีหนึ่งก็แบ่งต่อให้ เตี่ยมอง ที่ลพบุรี ในราคา3 ล้านบาทเหมือนกันครับ ก็เป็นการต่อยอดเริ่มต่อยอดมาตั้งแต่ที่ว่าเราไม่มีต้นทุน แล้วก็ใช้เวลาใช้ การเก็บสะสมแบ่งปันไปให้เก็บสะสมให้ได้ทุน สามารถเก็บให้ คือพอมีทุนแล้วเราก็สามารถเลือกที่จะเล่นที่จะเอาง่ายก็ซื้อของดีของสวยของอะไรมาพัฒนาต่อเพื่อต่อยอดไป ก็จนมาถึงจุดทุกวันนี้
ในมุมมองของพี่โอครับ ในสถานการณ์ควายงามบ้านเราเนี่ยคิดว่าในอนาคตเนี่ยมันจะ กระแสมันจะได้รับความนิยมน้อยลงไหมครับ
ถ้าเป็นควายงามจริงๆนะผมว่า ราคายังไงก็ไม่ลงครับ ขอให้
อืมครับ
ที่เรียกว่าควายงามจริงๆเพราะว่าการพัฒนาควายนะผมว่าไม่ยาก ไม่ง่าย ไม่ง่ายที่ว่า ลูก ชั้นลูกชั้นหลานจะออกมาที่เรียกว่าควายงามครับ คือมันใช้เวลานานกว่าจะได้แต่ละตัว
ครับ
ของมันค่อนข้างน้อยผลิตมาก็ บางที ผลิตออกมาเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันจะเป็นควายงามทุกตัว ในเรื่องสำหรับคำว่าควายงามเนี่ยผมว่า ยังไงก็ไม่ตันนะของดีของสวยอยู่ที่ไหนผมว่ามันก็
มีคนนิยมมีคนซื้อ
คือ ใช่ครับคือขายได้มีคนอยากได้อยู่แล้วมีคนอยากได้เป็นเจ้าของอยู่แล้วแต่ต้อง
อืม
ให้ยังไงอะ
สวยจริง
ให้ว่าเป็นควายงามจริงครับ